สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องกลึงเมนวลนะครับ รุ่น ห้าหนึ่งศูนย์คูณพันนะครับ ตัวนี้ จะกลึงเป็นชัก เก้า นิ้วนะ กลึงโตได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ มิลนะครับ ความเร็วของหัวสปินเดิลสูงสุดอยู่ที่ สองพัน รอบนะครับต่อนาที นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ จอดิจิตอลนะครับ จอ linear scale นะครับ เป็น X กับ Z นะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่าง มีตัว Standy Rest สองขาให้นะครับ มีน้ำหล่อเย็นในตัวนะครับ สามารถ กลึงเกลียวได้ครับ เกลียวนิ้วเกลียวมิลกลึงได้นะ แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยน ตัว หัว จับเป็นสี่จับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงควบคุมความเร็วรอบนะครับ การเปลี่ยนรอบเปลี่ยนเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรก นะ เดี๋ยวจะให้ช่างสาธิตการทำงานให้ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นการสับ feed นะ feed แกน Z ในการกินเข้าไปนะ การทำงานของแกน Z นะตัวนี้จะมีการตั้ง ตัว limit ไว้นะ ให้ถึงระยะที่กำหนดแล้วก็ จะหยุดนะครับ เพื่อให้ มีอ่าสะดวกต่อการใช้งานนะ ตัวนี้จะมียันศูนย์ด้วยนะ ของแถมก็จะมีพวกอ่าสี่จับ มีตัวยันศูนย์เป็นยันศูนย์ตาย แล้วก็มี สองขาให้นะสำหรับอ่าเวลากลึงงานเพลายาวนะครับผม ตัวนี้รองรับงานยาวได้สูงสุด ประมาณอ่าติดยันศูนย์ด้วยก็ประมาณเจ็ดร้อยมิลนะครับผม กลึงปอกได้สูงสุดก็อยู่ที่ อ่าราวๆสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบมิลนะกลึงปอก นี่ก็จะเป็นการกลึง ด้านในเข้าไปนะ เป็นการควบคุมฟีดแกน X นะครับ ตัวนี้เป็นเพลารูทะลุนะฮะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเครื่องกลึงเมนวลก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ทางเพจบริษัท RUAMKIJLERT ENGINEERING CO.,LTD นะครับที่เพจ Facebook นะครับหรือ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท RUAMKIJLERT ดอท คอม ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ